ສະບາຍດີแม่ค้า แม่ค้าขายหน่อไม้ แม่ค้าสาละวัน แต่ผู้งามเนาะ ถุงเท่าใดหน่อไม้เจ้า
สิบพัน
ป๊าหน่อไม้สิบพันได้บักหลาย บัดยงโยะน้อยๆหนึ่งเขาว่าซาวพัน มันแซ่บต่างกันวะ
จักแหล
แกงสองมื้อก็บ่เบิดพู้นนะ แมงยงโยะพี่น้อง แมงยงโยะ ถุงละซาวพันซาวพัน ตลาดสาละวันเนาะพี่น้องแม่ค้าเพิ่นขายอยู่ตลาดแลง
อ้าวโห จัก
ตอนนี้บ่าวพลอยก็ลงตลาดแลง
พยันเจ้าหนึ่ง
บ่าวพลอยลงตลาดแลงเบิ่งแม่ค้าขายแมงยงโยะ เราขายสามถุงห้าสิบเจ้าขายเท่าใด
ตามผู้หาที่
คือกันก็ขายว่ะ
แม่
เออบัดนั้นสิซ้ำซอยดอก ขายผ้าก่อนเด้อ บ่าวพลอยขายผ้าก่อน มาซุมื้อบัดนี้ จะมาซุมื้อวะ สาวเสื้อดำอยู่เทิงกลางนี่นะ
มาซุมื้อจ้า
มาซุมื้อเนาะ พอได้ขายอยู่บ่ ตัวหนูก็มีพี่น้อง
เครื่องหนึ่งตอนนั้นกันวันการพอได้ขายอยู่ นี่วันเสาร์บ่จักเลย
ตัวหนู ลูกปลาดุกก่อนนะปลาดุกน้อย กบ กบลาดเออกบดงกบป่าพี่น้องบ่แม่นกบเลี้ยงกบธรรมชาติ
กบธรรมชาติบ่แม่นกบเลี้ยงเขาไปซื้อกบปักสองปักเสกคือเขา
กบธรรมชาติธรรมชาติแซ่บ กินแล้วแซ่บแล้วพี่น้อง เลาะตลาดแลงพี่น้อง
เพิ่นนั้นได้เงินไหน ลูกเพิ่นไปไทยเขาบ่พาเพิ่น
ว้าซี้นอิหยังเนี่ย
ตอนนั้นบ่ได้เงินเลยนะ
เจ๊ซี้นหยังเจ๊
กินแบ้
แบ้
กินแบ้ มาขายผ้าอีกบ่
แม่นแล้วมาขายผ้าคือเก่า ตามเคย
ผ้าเจ้ามันดีขี้เมียงยังเขา
โอ้บ่เว้าเลย เจ้าอันนั้นแม่
แม่ละบล็อกที่ดอกมา
สอนธรรมชาติพี่น้องป๊าดซี้น มีทั้งตอนมีทั้งหนัง ประเภทของแห้ง หนังควายหนังงัวหนังแบ้ ปลารสพี่น้องปลารส ซี้นแห้ง แม่งยังอยู่อันนี้ เป็นซ้ำเป็นซ้ำเลยมีแท้แม่งยังอยู่ หอยปลาหอย หอยยังนี่ หอยหอมอ่ะกิโลเท่าไหร่เจ้าขาย
กิโลเก้าสิบ
ป้าหอยหอมมาขายเบิดขายกิโลเก้าสิบพัน น้องงัวคือน้องหยัง น้องงัวเป็นตาแซ่บขนาดพี่น้อง อ๋อเจอบัดเมื่อเนาะซื้อมาต้ม
สิบอีหัวตะบาสิบ แต่
ตัวแลนพี่น้อง ตัวแลน เป็นๆอยู่ได้ตัวแลน
แต่ซ้ำไม่ตัดเอาดอก มาอยู่ดีๆมาทายอยู่นี่แล้ว
อันนี้ก็เป็นตลาดแรงเนาะพี่น้องเนาะ อันนี้ก็เป็นตลาดแรงอันนี้นะ แม่ค้าลงตลาดแรง นางมาซื้อหยังนาง บ่พากันมาซื้อหยัง ซื้อหยัง เต่าทองพี่น้องเต่าทอง
คนไทยเห็นยังบ่มา เอาออกมือ เฮ็ดหน้าใหม่
หมักบัวบักบัว
ซื้อซอยแน่
เป็นตาแซ่บเนาะ
เออแซ่บ
เบิดซุมื้อนี่จะมา เอามาจากร้อยจากร้อยมัด
จักเลยบ่ได้นะ
บ่ได้นับซ้ำ
เออ
มัก
มีลายอยู่ดอกเราบ่ได้เก็บลาย เก็บแต่ละน้อย
บัวพี่น้องเป็นตาแซ่บตาแซ่บ บัวสาละวัน ขายเบิดซุมื้อบ่ เจ้าขายเบิดซุมื้อบ่
ยกไปจอง
มะขามพี่น้อง ตำเจียวเผ็ดๆเลยเนาะตุ้ยยำควบควบ มะขามพี่น้อง ตาแซ่บ
หืม แต่สิบห้าที่รักที่สิบสอง
โอ้ยเจ้าสิครบอยู่เบิดมื้อแล้ว
เบิ่งเอียนเอียนใหญ่พี่น้องเอียนใหญ่ <laughs> หาแต่เห็น
เท่าไหร่แม่
เอียน
แสนห้า
เอาไหมน้องเอาไหมเอาไหม ปลาไหลปลาไหล ต้มสบายบะขามเนาะ คือแซ่บ
มาแต่ทางใดมาถ่าย
ไปเวียงจันทน์ สอนแม่ค้ายามแลงพี่น้อง ตลาดแลงสาละวัน มาลองตองแน่งมาลองตองแน่ง
ปีใหม่เลย เอาใหม่จุงไหน จุงใหม่เชียว
เบิ่งแม่ค้าขายเครื่องบ่อยากฟ้าก็ครึ้มมาแล้วพี่น้อง ฟ้ามืดมาแล้ว สุดเลยของแท้ของแท้ตัวนี้ ผ้ามันแต่เวียง ซื้อผ้าซื้อมีดเด้อพี่น้องเด้อซื้อผ้าซื้อมีดเด้อมาไว้ใส่เด้อฟันกระดูกกระเดี่ยวก็มีเด้อ บ่ผ้าเวียงจันทน์ผ้าหนองบึก
บ่แซ่บบ่เงินส่งขึ้นได้พี่น้องของแท้แน่นอน
สี่ล้อสี่ล้อซิ่ง
เออสี่รอบ
คาแลมแซบ
สี่รอบสารวัตร
สี่ล้อสารวันคาแลมแซบ
แซ่บแซ่บบ่แซ่บบ่เงินส่งขึ้นได้
ที่ประเทศลาว สี่ล้อขี่สี่ล้อได้เลย หันพวงมาลัยด้วยหันพวงมาลัยบัดดู เลี้ยวบาทเดียว
โยกขวาโยกซ้ายโยกซ้ายโยกขวา
เลี้ยวได้สองสองไปบาทเดียวเลย คาแลมแซบ คาแลมที่
สั่งผลิตได้จำหน่ายได้
ที่สารวัน
แต่ว่าจอดว่าเป็น
จอดบ่เป็น ไปเรื่อยๆ
ไปเรื่อยๆ
สี่ล้อเด้พี่น้องบ่เป็นสามล้อเด้ ขี่เที่ยงดีขนาด บ่าวพลอยคือจะเฮ็ดไปอยู่ย้านบ่รอด
ไปดิเดิดิเอาดูเอา
ย้านไปบ่รอดมันหนักใส่หลายโพด คาแลมแซบคาแลมแซบ
แซ่บแซ่บจอกหาว่าแซ่บเงินขึ้น
คาแลมแซบลังไหลเข้ามาคาแลมแซบ
อายสิมีลูกติด ไปสีหมูอยู่ท่าแตงมือน่ะ มันโลถึงสามสิบพัน
คาแลมแซบเด้อพี่น้องเด้อเมื่อวานนี่ข่อยอยู่ท่าแตงมื้อนี้ข่อยมาสารวัน
อืม เออ
นอนสารวันจะคืนมื้ออื่นก็เปิดตลาดขึ้นเซกองพุ่นละบัดนี้
โอ้ไปขายเมียนขายผ้าวะ
ไปอ้อมทีบ
มามาพี่น้องผ้าแล้วเขาเขาสันผ้าบักพร้าวเนี่ยขาดปูดปูด
สุดยอดเลยบ่
อืม
แบบคาแลมแซบแล้วเนาะ
ลืมพอลืมแม่เด้อความแสบกระแดมเนี่ย
<laughs> ติดอ้ายเอาหลอดบ่
เออ
ติดอ้ายเอาหลอดแล้วบ่
แมนควบ
อืม
กระแดมแสบบ่แสบส่งเงินคืนพี่น้องกินแล้วลืมพอลืมแม่เด้อว่าซั่น
ของแท้อีหลี
อืมของแท้แน่นอน
ลืมสู้ ลืมสู้ลืมแฟนอีก
อืม เบิ่งสิให้ผู้ไลฟ์สดนี่ซีมก่อน
คาแลมแซบคาแลมแซบ
มาเด้อมาเด้อเดียได้เด้อ ห้าพัน ก็ได้เดียเด้อ จะไปห้านน้องเบิ่งขบลานป้ายจังได๋เดียเทิงนั่นนั่นนี่
อืม <laughs> ถึกแล้วเจ้าเว้าแม่นครับ
เทิงหากเบี้ยเขา
เออ
ม่วงเบิดอันเนี้ย
โอ้ขอบใจขอบใจอ้ายบุญคำนำสู่
เออบ่มีแนวหายเด้อ
อ้ายเพิ่นใจดีเพิ่นเลี้ยงคาแลมอ้ายหยังก็อ้ายหยังก็
เออ เอาก็ได้ไอ้ค่ำไอ้ค่ำ
อ้ายคำคาแลมคาแลมแซบอยู่
สมสื่อสมเสียงบ่มีค่ำพ่อโลอยู่เฮือน
อยู่สารวันเนาะคาแลมแซบแม่นอ้ายคำเด้อ
เออ แม่นแม่น
สี่ล้อซิ่งเพิ่น
ไปบ่หามาบ่พอโทรหาก็ได้บ่โทรบ่มี
อยู่แถวอยู่แถวนี่แหละ <laughs> รอไปรอมาแถวแหละเอาขอบใจบุญคำนำสู่เพิ่นให้เพิ่นมานให้เพิ่
เห็นกล่องปากมวนเนาะ
จ้าเจ้าขมกขอบใจเด้อกินแล้วมีแห้งมื้อแลงของขึ้นเบิดคืนเด้อ
น ให้เพิ่น ร่ำเพิ่นรวย <laughs>
กินแล้วมีเหือมีแห้งมื้อแลงของขึ้นเบิดคืน
โอ้แซ่บอีหลีแซ่บอีหลีมันขนาดพี่น้องเอ้ย
ถ้าว่าบ่ขึ้นน่ะโทรหาอีกเอาจอกนึงอีก
<laughs> เห็ดปวกพี่น้องเห็ดปวกเห็ดปวก
หม้อยอย่างตัวให้ ว่าฉันน้อยได้เฮ็ดก่อนหลายบ่วานนี่
เห็ดปวกเห็ดปวกสาละวันเด้อเห็ดปวกสาละวันพี่น้อง
เออได้ก็น้อยเดียวนะได้อยินมังโลนึง
สาวแม่ค้าสาละวันมีแต่ผู้งามๆ
วันนี้เมื่อยพักผ่อนวะ
บ้านหยังเกาะ
บานตะปูน
บ้านตะปูมาขายหยัง
ว่าซื้อเครื่อง
ซื้อเครื่องวะเวลาเซาเมื่อยเนาะมีแฟนแล้ว
มีแล้ว
มีแล้ววะคนงามบ่เหลือแล้วเนาะงามปานนี้บ่มีแฟนนี่อ้ายบ่เชื่อแล้ว
ลงเทเลย ลงเลย
แซ่บบ่เจ้ากินข้าวแลมเมื่อกี้แซ่บบ่แซ่บโพดเนาะข้าวแลมแซ่บโพดน้อยโพดว่าซั่นหาขอบใจขอบใจขายดีบ่มื้อนี้
ไปเลยเด้อ
แม่ค้าน้อยขายเครื่องขายดีดีแม่ค้าสาละวันพี่น้องเพิ่นได้ขายบ่ค่อยดีมันหมานกบก็สิเบิดละกบก็สิเบิดปลาก็สิเบิดแล้วพี่น้องหอยก็สิเบิดละแม่ค้าน้อยแม่ค้าตาหวาน
หมดแล้วอ่ะไปถ่ายแล้วเนี่ย
จักโมงเมื่อนางจักโมงเมื่อ
ไปหลอก
น้องชื่อหยัง
ฮะ
น้องชื่อหยังชื่อสาวหยังสาวปีดขายกบขายหอยขายไก่มา
ถ่ายแล้วก็ซื้อซอยเลย
ขายไก่มาสาละวันมาอุดหนุนน้องเพิ่นแหน่เด้อขายทุกมื้อบ่น้องขายทุกมื้อบ่น้องลงตลาดทุกมื้อบ่
เลย
โอ้มีคนติดตามอ้ายหลายแน่น้องคนงามปานนี้ขายโลจั่งใดหอยฮะ
โลหะสิ
โลห้าสิบพันบ่
เลย
โอ้ต้องมาหัดอยู่
หาขอบใจขอบใจสิ้นแบ้พี่น้องตาสะออนเป็นโพงเป็นโพงอยู่บ่าวพออยากซื้ออยู่บ่ฮู้ว่าสิซื้อไปกินอยู่ไสบ่ผู้ใดสิไปดังไฟให้เนาะพี่น้องเนาะมาไกลปานนี้เอาตลาดแลงเนาะแม่ค้าชาวขายก็มันก็หลายมีแต่ผู้หน้าซื่อหน้าซื่อตาบานเนาะพี่น้องเนาะไอ้บ่าวคนหล่อได้ขายดีบ่ไอ้บ่าวคนหล่อ
บ่ได้ขายนะ
บ่ได้ขายบ่ป้ากบเราบ่ก็หลายพี่น้องมาซื้อซอยเราแหน่เด้อ
หวานเด้อขายทุกมื้อ
เอาสำหรับคลิปนี้บ่าวพลอยขอปิดคลิปเนาะพี่น้องเนาะบ๊ายบาย